สวัสดีครับพบกับผม zeroman v2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะจีนกันบ้างนะครับ โดยเรื่องนี้มีชื่อว่าทรราชตื้อรัก เรื่องราวจะเกี่ยวกับชีวิตของนางเอกที่ทำงานเป็นสายลับให้กับองค์กรองค์กรหนึ่ง ซึ่งชีวิตของนางเอกนี่ก็น่าสงสารมากเลยนะครับ ถูกคนรักที่เธอหมายมั่นว่าจะแต่งงานด้วยหักหลังลอบฆ่าเธอเพราะผลประโยชน์ จนเธอหมดสติไป แล้วตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอนั้นมาอยู่ในต่างโลกที่เธอไม่รู้จัก และเรื่องราวการใช้ชีวิตเพื่อล้างแค้นของเธอจะเป็นอย่างไร ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมานางเอกของเรา เธอชื่อว่าลั่วลั่ว เธอได้เข้ามาขโมยแหวนเจ้ามังกรในที่แห่งหนึ่ง แต่เธอก็พลาดถูกเซ็นเซอร์จับได้ ดีที่คู่หมั้นของเธอมาช่วยให้เธอหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย โดยคู่หมั้นของเธอมีชื่อว่าหยุนฉีนะครับ จากนั้นทั้งสองคนก็ร่วมมือร่วมพลังจัดการพวกกาที่นั่นจนหนีออกมาได้สำเร็จ และทั้งสองคนก็มาคุยกันลั่วลั่วเธอก็บอกกับคู่หมั้นของเธอว่า หลังจากที่ภารกิจนี้จบสิ้นแล้ว ฉันจะขอลาออกจากองค์กรนี้ จะได้ไม่ต้องมาต่อสู้ฆ่าฟัน แย่งชิงชีวิตคนอื่นแบบนี้อีกลั่วลั่วเธอคิดจะออกจากองค์กรจริงๆหรอ ทางองค์กรรับปากแล้วนี่ ว่าถ้าพวกเรามอบแหวนเจ้ามังกรนี้ให้ จะปล่อยพวกเราไป จุนฉีเขาว่ากอดนางเอกไว้แน่นลั่วลั่วเธอน่ะ มันไร้เดียงสามากเกินไป ไม่มีใครสามารถออกจากองค์กรได้หรอกนะ คนที่จะออกไปมีแต่ต้องหายไปจากโลกนี้เท่านั้น แล้วเขาก็เปิดกล่องออกมาดูพบว่าแหวนเจ้ามังกรนั้นไม่ได้อยู่ในกล่อง แหวนนั้นน่ะ มันแหวนแต่งงานที่ฉันเตรียมไว้ตั้งหากล่ะ น่าเสียดายแหวนนี้จริงๆนะ แต่นายน่ะ ไม่มีทางได้แหวนวงนี้อีกต่อไปแล้วล่ะ จากนั้นเธอก็กระโดดลงแม่น้ำไป โชคชะตา มันช่างเล่นตลกซะจริงนะ แล้วทันใดนั้นก็มีแสงวงเวทปรากฏตัวขึ้นหลังนางเอก จากนั้นไม่นานนางเอกก็ได้ฟื้นขึ้นมาที่อีกร่าง ที่อยู่อีกโลกใบหนึ่ง ซึ่งในร่างนี้เธอกำลังถูกทรมานโดนกลั่นแกล้งอยู่นะครับ นี่ฉันทำไมถึงใส่ชุดโบราณอยู่ล่ะ จากนั้นนางเอกก็เห็นภาพความทรงจำในอดีตที่เลวร้ายของร่างนี้ ที่กำลังถูกพี่น้องของเธอรังแกอยู่ เมื่อกี้คือความทรงจำก่อนตายของร่างนี้งั้นเหรอ ชื่อก็เหมือนกัน แถมชีวิตก็น่าสงสารเหมือนกันอีก ดีล่ะ งั้นฉันจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับเธอเอง ฮึสายตาของยายนี่เปลี่ยนไป สงสัยยังถูกสั่งสอนไม่พอสินะ จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็สั่งให้ลูกน้องของเธอรุมโทรมนางเอก นี่คุณหนู พวกเราน่ะขอสนุกด้วยหน่อยนะ ได้สิ ถ้างั้นฉันคนนี้จะทำให้พวกนายได้สนุกกันเอง จากนั้นนางเอกก็ทั้งหักข้อมือและเตะพวกผู้ชายพวกนั้น เล่นงานซะพวกนั้นหมดสภาพกันดูไม่ได้เลย เฮ้อ ฝีมือแค่นี้เองเหรอ งั้นฉันจะสั่งสอนพวกนายเอง ว่าของจริงน่ะ มันเป็นยังไง จากนั้นนางเอกก็สู้สุดชีวิต ถึงแม้ว่านางเอกจะมี skill การต่อสู้จากชาติก่อน แต่ด้วยความที่ชาตินี้ร่างกายของเธอมันอ่อนแอมาก ก็ทำให้เธอมาถึงขีดจำกัด ถูกลอบแทงจากข้างหลัง และตอนที่เธอจะถูกเผด็จศึก ก็มีชายหนุ่มรูปงามผู้มากับสายฟ้าพอมาช่วยเธอไว้อย่างหล่อ อย่างกับพระเอกนางเอกในละครไทย คุณคือใครหรอ เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอก จากนั้นพระเอกมันก็ลูบคลำตัวนางเอกเฉย จนเธอนี่มือไม้สั่นกำหมัดแน่น ไป ตายซะ แล้วเธอเนี่ยก็เหยียบซ้ำด้วยนะครับ นี่กล้าตายอ่างฉันงั้นเหรอฮะ เป็นแค่โรคจิตอย่าทำมาเป็นพระเอกไปหน่อยเลย ด้านพระเอกนี่มันก็ทำหน้าอย่างฟิน นึกในใจว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนี่ งั้นสงสัยคงต้องทดสอบต่อซะหน่อยแล้ว จากนั้นพระเอกก็ฉุดนางเอกโยนขึ้นไปบนม้า เดี๋ยวเธอ ถ้าฉันลงไปได้แล้วก็ นายโดนแน่ๆ ฮึเก่งจริงก็ลงให้ได้สิ ปล่อยฉันลงไปนะ จากนั้นพระเอกก็ควบม้าบินขึ้นไปบนอากาศ นางเอกก็ตกใจว่าที่นี่มันคือที่ไหน แล้วมีเหตุผลอะไร พระเอกถึงจับตัวเธอมา พระเอกมันก็ตอบแบบกวนๆ จนนางเอกเนี่ยหาว่าเขารังแกเธอ พระเอกมันเลยจับเธออุ้มซะเลย ก่อนจะค่อยๆลูบให้เธอเชื่อง จากนั้นพระเอกมันก็พานางเอกไปที่ตำหนักเทพ ที่เป็นสถานที่ที่ทุกคนในเมืองนี้ต้องมาครั้งหนึ่งเพื่อเข้ารับการทดสอบพรสวรรค์และพลังเวทว่ามีแค่ไหน ซึ่งตอน5ขวบนางเอกในชาตินี้ก็เคยมาทดสอบพลังเวทที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าค่าพลังเป็นศูนย์แต่จากการที่พระเอกเห็นนางเอกต่อสู้วันนี้แล้ว เขาก็รู้สึกได้ว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดไป เขาจึงพานางเอกมาทดสอบอีกครั้ง โดยวิธีทดสอบก็คือการเอามือไปแตะลูกแก้ว จากนั้นลูกแก้วก็ได้ทำการทดสอบพลังเวท โดยแบ่งแยกเป็น5ธาตุ ก็คือธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุไม้ และธาตุสายฟ้า โดยจะมีการแบ่งแยกเป็นสี7ระดับ สีม่วงคือสีระดับพลังที่สูงที่สุด จากนั้นก็เริ่มการทดสอบจากธาตุลมและธาตุสายฟ้า รวมถึงธาตุน้ำด้วย ปรากฏว่าค่าพลังของนางเอกนั้นเป็นศูนย์เชอะร่างนี้มันชักจะไร้ประโยชน์เกินไปแล้ว จากนั้นพอธาตุไม้ อยู่ดีๆก็มีเถาวัลย์ที่งดงามเอามากๆ ออกมาจากตัวนางเอกอย่างมากมาย จนพระเอกเนี่ยเขาตกตะลึง ซึ่งธาตุไม้นั้นนางเอกมีพลังอยู่ที่ระดับสีม่วง หรือก็คือระดับสูงสุด จากนั้นเถาวัลย์นั่นก็ลุกเป็นไฟ มอดไหม้ลงมาอย่างสวยงาม สรุปก็คือนางเอกนั้นมีพลังระดับธาตุไฟกับธาตุไม้ อยู่ในระดับสูงสุดนั่นเอง พระเอกเขาก็ตกใจมากที่เห็นแบบนั้น หรือว่านี่มันคือเวทคู่ธาตุไฟและธาตุไม้ มันคือพลังช่องว่างแห่งมิติแน่ๆ สงสัยคงต้องเป็นนาง ไม่ผิดแน่ๆเลย นี่มันแหวนเจ้ามังกรนี่ และภาพนี้ก็ทำให้พระเอกนึกถึงตำนานสงครามเมื่อ 1,000 ปีก่อน ที่จักรพรรดินี่เทียน และเทพธิดาเหยียนหัว ได้นำทัพเผ่ามนุษย์มาต่อต้านโลกวิญญาณ จนท้ายที่สุด ท่านจักรพรรดิก็สู้สุดใจ จนเสียชีวิต ท่านเทพธิดาจึงได้ใช้แหวนเจ้ามังกรผนึกวิญญาณของท่านจักรพรรดิไว้ จากนั้นต่อมาช่องว่างแห่งมิติก็ได้อ่อนแอลงทุกๆวัน พระเอกเขาก็สงสัยว่าทำไมลั่วลั่วหรือนางเอกของเรานั้นถึงได้มีแหวนที่พิเศษอย่างนี้ได้ จากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้น นางเอกก็หมดสติไป เมื่อตื่นขึ้นมา เธอก็จำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่ได้ เพราะเห็นแขนของพระเอกได้รับบาดเจ็บอยู่ แต่นางเอกก็ยังทำปากแข็ง อย่าคิดว่าจะวางแผนทำเป็นเจ็บตัว แล้วโยนความผิดมาให้ฉันล่ะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเกิดปัญหาขึ้นนิดหน่อย รอฉันอีก3วันนะ หลังจากนี้3วัน ฉันจะบอกคำตอบกับเธอเอง รอนายงั้นเหรอ เฮ้ย นายน่ะอย่าโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นอีกนะ พระเอกเขาก็ยิ้ม ก่อนจะโยนนางเอกขึ้นมาออกจากที่นี่ไป และหันมาบอกกับพวกศัตรูว่า ส่วนพวกแกน่ะ ก็ตายอยู่ที่นี่ซะเถอะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีพวกศัตรูส่งอีกาดำจำนวนมาก มาคอยสอดแนมดูพระเอกอยู่ จากนั้นพระเอกเขาจึงเรียกสายฟ้าออกมาเข้าต่อสู้กับเจ้าอีกาพวกนั้น และด้วยความที่อีกามีจำนวนมากเกินไปทำให้พระเอกพลาดท่าถูกโจมตี พระเอกเขาเลยต้องดิ้นรนใช้พลังสายฟ้าที่รุนแรงยิ่งขึ้น ในการจัดการอีกาพวกนั้น จนพวกมันกลายเป็นชิคิงามิไป ซึ่งดูเหมือนว่าพระเอกเขาก็จะรู้ว่า ตอนนี้กำลังมีคนคอยจับตาดูเขาอยู่ตลอดทำให้เขาคอยสั่งลูกน้องที่ชื่อว่าหลิงเฝิงให้คอยไปเฝ้าดู คอยรักษานางเอกไว้ ไม่ให้เธอได้รับบาดเจ็บ มาทางฝั่งของนางเอกเธอบ้าง เธอนั้นก็มีข้ารับใช้ที่น่ารักซื่อสัตย์คอยเป็นห่วงเธอที่ชื่อว่าลิ่วหลัว แต่ข้อเสียของเธอก็คือขี้แยไปหน่อย จนนางเอกนี่ยังรำคาญ หลังจากนั้นนางเอกก็ขอให้ลิ่วหลัวเล่าเรื่องของตัวเธอในชาตินี้ให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างลิ่วหลัวเธอก็เล่าว่านางเอกในโลกนี้นั้นมีศักดิ์เป็นถึงพระชายาขององค์รัชทายาท เนื่องจากว่าตอนนางเอกเกิดมานั้นพิเศษกว่าใครอื่นเพื่อนเลย คนอื่นเขาเกิดมาแบบปกติ แต่นางเอกตอนเกิดมานั้นอยู่ๆก็มีฝูงนกเทพหลายตัวจำนวนมากนั้นบินพากันมาเคารพเธอ ด้วยเหตุนี้ท่านจักรพรรดิจึงมีคำสั่งให้นางเอกนั้นแต่งงานกับองค์ชาย นางเอกที่ได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกเหลิง ระหว่างนั้นเธอก็ได้ดื่มชาเข้าไป แล้วก็ต้องสำลักออกมา เพราะชานั้นมันรสชาติห่วยเอามากๆเตี้ยวหลัวเธอก็เลยบอกว่าชานั้นน่ะฉันเอามาจากเรือนคนใช้นี่คะ รสชาติมันก็ต้องห่วยอยู่แล้วล่ะค่ะ นี่ฉันน่ะเป็นถึงพระชายาเชียวนะ ทำไมถึงถูกทำแบบนี้ล่ะ คุณหนูลืมไปแล้วหรอคะ นั่นก็เพราะว่าคุณหนูน่ะเป็นคนไร้ประโยชน์ยังไงล่ะคะ นางเอกนี่ก็ช็อกเป็นหินเลย จากนั้นเลี้ยวหลัวเธอก็เล่าว่าตั้งแต่เด็กตอนที่นางเอกอายุ5ขวบ เธอก็ได้เข้ารับการทดสอบพรสวรรค์และพลังเวท แต่เพราะผลพลังเวทออกมาเป็นศูนย์ทำให้เธอไม่สามารถฝึกวรยุทธ์ได้ และเธอที่ไร้ประโยชน์ก็ถูกทอดทิ้งไม่มีใครสนใจ จนถูกเนรเทศให้มาอยู่ที่นี่ รวมถึงนางเอกนั้นก็ยังถูกคุณหนูซูสีรังแก เพราะเธอต้องการอยากได้ตำแหน่งพระชายาของนางเอกนั้นมาไว้ในการครอบครอง และหลี่หลัวเธอยังบอกอีกว่าทางเดียวในตอนนี้ที่นางเอกจะเอาชีวิตรอดได้ก็คือ ต้องยอมแต่งงานกับองค์รัชทายาทเท่านั้น แต่นางเอกเธอก็ปฏิเสธ หรือว่าที่คุณหนูไม่ยอมแต่ง เพราะองค์ชายจินเหรอคะ ใครกันล่ะนั่น ก็คนที่ลักพาตัวคุณหนูไปวันนั้นไงคะ ก็ว่าอยู่ทำไมวันนั้นถึงมาช่วยคุณหนู ที่แท้ก็แอบคิดอะไรกับคุณหนูนี่เอง จากนั้นลิ่วหลัวเธอก็ยังเล่าต่ออีกว่า องค์ชายจินนั้นมีชื่อเต็มว่าน่านกงหลิวหยุน เป็นถึงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรนี้ เป็นจอมเวทสายฟ้าที่เก่งกาจที่สุดในเมือง นางเอกที่ได้ฟังลิ่วหลัวโม้ใหญ่ เธอก็บอกว่าพอเถอะ ไม่ว่าองค์ชายหน้าไหน ฉันก็ไม่สนใจทั้งนั้นแหละ เจ้าพวกผู้ชายน่ะ มันเชื่อไม่ได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เอ๊ะ ช่างมันเถอะ รีบอาบน้ำนอนดีกว่า หลิวเฝิงที่ได้ยินนางเอกพูดถึงเจ้านายที่เขาเคารพอย่างนั้น ก็รู้สึกโกรธแทนพระเอกมาก จังหวะนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีนักฆ่าแอบลอบเข้ามาหานางเอก โดยระหว่างนั้นนางเอกก็กำลังอาบน้ำอยู่ ซึ่งแผ่นหลังของเธอก็เต็มไปด้วยรอยแผลจำนวนมาก ที่ถูกทรมานอย่างน่าสงสาร ระหว่างนั้นพวกคนร้ายก็แอบเจาะประตูเข้ามาดู พอเห็นว่านางเอกไม่ระมัดระวังตัว เขาก็ย่องเข้ามาเปิดที่นอนหวังจะปลิดชีพนางเอก แต่แล้วนางเอกก็ไหวตัวทันแล้วเล่นงานพวกนักฆ่านั่นจนต้องสะดุ้งร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว ตัดมาที่อีกด้านฝั่งขององค์ชายรัชทายาทคู่หมั้นของนางเอกเขากำลังเสวยสุขกับสาวๆจำนวนมากอย่างเพลิดเพลิน หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆผู้หญิงคนหนึ่งก็เหมือนถูกวิญญาณสิงและวิญญาณนั่นก็ได้รายงานว่าตอนนี้น่านกงหลิวหยุนหรือพระเอกของเราได้บุกไปที่ตำหนักเทพวันนี้แล้วก็ถล่มที่นั่นสเละไม่เหลือชิ้นดีเลยพอองค์รัชทายาทได้ยินแบบนั้นเขาก็ยั่วจัดบอกว่าพวกเจ้ามันไม่ได้เรื่องเลยเป็นถึงองค์กรนักฆ่าอันดับหนึ่งแต่กลับไร้น้ำยาเช่นนี้วิญญาณนั่นก็บอกว่าถ้าคนคนนั้นจัดการได้ง่ายขนาดนั้นท่านกับข้าก็คงไม่ต้องลำบากขนาดนี้หรอกและที่สำคัญเจ้านั่นมันยังพาผู้หญิงไปอีกคนด้วยผู้หญิงคนนั้นก็คือคุณหนูสี่ของบ้านนายพลซูหรือก็คือคู่หมั้นของท่านไงล่ะองค์รัชทายาทเขาก็หัวเราะพร้อมบอกว่าข้าเองก็กำลังคิดว่าจะไปหาภรรยาที่ไร้ประโยชน์นี่อยู่พอดีเลยจากนั้นวันรุ่งขึ้นองค์รัชทายาทก็ได้เรียกตัวนางเอกให้มาเข้าเฝ้าเจ้าก็คือซูหลวงงั้นเหรอตั้งแต่ตอนที่เจ้าอายุ5ขวบและผลทดสอบออกมาเป็นศูนย์ข้าคนนี้ก็ถูกหัวเราะเยาะมามากกว่า10ปีเพราะพิธีบ้าๆนั่นดูแล้วหุ่นเจ้าก็ใช้ได้นี่ แล้วเจ้าคิดจะชดใช้ให้ข้าอย่างไรล่ะนางเอกนี่ก็ไม่พอใจสวนกลับไปเลยว่าแล้วตอนแรกใครเป็นคนกระเสือกกระสนมาขอดิฉันแต่งงานล่ะคะระหว่างนั้นน้องสาวขี้ฉาของนางเอกที่ชื่อว่าซูสีก็มาฟ้ององค์รัชทายาทว่ายายนี่น่ะมันเสียสติไปแล้วยายนี่น่ะมันอิจฉาฉันค่ะนางนี่มันจ้างทหารให้มาวางยาใส่หม่อมฉันเลยนะคะฝ่าบาทนางเอกนี่ก็ทำเป็นตอแหลบอกว่าเธอนั้นนอนหลับไม่รู้เรื่องทั้งคืนซึ่งความจริงแล้วเมื่อคืนนั้นนางเอกก็ได้จับนักฆ่ากดลงกับพื้นจนสลบและต่อมาเธอก็จับนักฆ่านั้นห้อยหัวทรมานอย่างโหดแล้วถามว่าว่ายังไงล่ะจะรับสารภาพได้หรือยัง ว่าใครเป็นคนส่งเจ้ามากันแน่ แล้วเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรถ้ายอมบอกฉันจะทำให้แกไปสบายกว่านี้ก็ได้นะฮึข้าเป็นนักฆ่ามาตั้งหลายปีเรื่องแค่นี้น่ะไม่ทำให้ข้าปริปากพูดได้หรอกไม่ทันที่คนร้ายจะพูดจบนางเอกมันก็จับคนร้ายเอาหัวจุ่มลงไปในถังน้ำซ้ำๆข้ายอมแล้วข้ายอมพูดแล้วข้าขอโทษคุณหนูซูสีเป็นคนจ้างให้ข้ามาวางยาเฮ้อ หล่อนอีกแล้วงั้นเหรอพอนางเอกรู้แบบนั้นเธอได้แผนซ้อนแผนสั่งให้นักฆ่าเอายาบำรุงของท่านชายทั้งหลายไปให้ซูสีกินจนเธอมีสภาพกลายเป็นแบบนี้และนางเอกนี่ก็ทำหน้าโคตรกวนแบบทำหน้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยจากนั้นซูสีเธอก็วางแผนใส่ร้ายนางเอกโดยการจ้างให้หัวหน้าของนักฆ่าพวกนั้นมาแกล้งสารภาพว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นแผนของนางเอก นางเอกก็ถามกลับไปว่านี่พวกเราน่ะเคยเจอกันด้วยเหรอถ้างั้นตอนนั้นตัวข้ามีกลิ่นหอมดอกมะลิหรือว่ากลิ่นหอมดอกบัวตันล่ะเจ้าหัวหน้าเขาก็เหวอเลยเพราะตอบไม่ถูกจากนั้นองค์รัชทายาทเขาก็สั่งบอกว่าทุกคนพอได้แล้วพระชายาของข้าก็ต้องเป็นข้าสิที่จะสั่งสอนนางและระหว่างที่องค์รัชทายาทกำลังแตะอ่างนางเอกอยู่นั่นเองอยู่ดีๆก็มีคนลอบเข้ามาโจมตีเขา และเขาคนนี้ก็มีฝีมือที่ร้ายกาจเป็นอย่างมาก สามารถเข้าถึงตัวองค์รัชทายาทได้ในพริบตา โดยเขาคนนี้เป็นนายน้อยของตระกูลเป้ยเฉิน มีนามว่าเฉินอิง เป็นหัวหน้าสมาพันธ์ของทหารรับจ้าง โดยผมจะขอเรียกเขาว่าเป้ยเฉินแล้วกันนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าเขานั้นก็จะมีสายสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับองค์รัชทายาทพอสมควร จากนั้นเป่ยเฉินเขาก็หลักฐานที่แสดงว่านางเอกนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์มาให้ทุกคนดู ทำให้นางเอกเนี่ยรอดจากการถูกองค์รัชทายาทลงโทษไปได้อย่างหวุดหวิด แต่เธอก็ยังโดนพ่อแท้ๆของเธอเนี่ยใช้พลังตบสั่งสอนจนสลบ จากการที่เขาไม่พอใจ เรื่องที่นางเอกทำให้ตระกูลของเขานั้นต้องขายขี้หน้า และเรื่องราวที่น่าสงสารของนางเอก ในการใช้ชีวิตที่โลกใหม่จะเป็นอย่างไร ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อได้ในตอนหน้านะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วอยากให้ผมทำต่อ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์บอกให้ผมทำต่อด้วยนะครับ ทุกคอมเมนต์ของทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ